สวัสดีพี่น้องมื้อนี้พบกับสองเฉลยบนหน้าซุ้นหนึงเล,ล่าท้าวไก่ซ้อนนะพี่น้องมื้อนี้นะถือโอกาสดีเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะเมท่าไก่ซ้อนลงมาแต่ปักเศษน้องแม่กก็พอเพิ่นลงมามาแบบมากินปีใหม่มาหยุดปีใหม่นะพี่น้องพักเอาเองมาอยู่กับขอควานน้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดีสิไปประทาดโพลน,นะเพราะวา่าโดนๆนะ่าจะเิไปเถื่อแต่ว่าแสลยค่ะไปด้วยเน้าพี่น้องช่วงนึงกับประกัลทุซาดีมเนาะมาบันีอซุ่มเอื้อยเมท่าก่ซ้อนส่วนปันนเพราะว่าชุ่มกระจกอ่ะเป็นปีบางเถื่อค่ะเนาะเพื่อสิได้มา,มา ไปหวายเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่เฮ็ดเบียอยู่แพงจะปลาซักเนาะพี่น้องอยู่ปากเซมื้อนี้ก็ไปอีกเนาะพี่น้องซายเลาะกับไก่ซอนหน่อยมามีน้องมาพร้อมเพี่น้องมื้อนี้นะปกับจัมโบ้แน่แม่ไก่อนพอไก่อนแล้วกน้องาถาไก่อนนะพี่น้องเพี่น้องน้องาถาไก่อนดูหากตื่นแต่นอนเฮ็ดบจุูยังซึ้งพี่น้องน้องเมียวๆซื้อน้องมวอ ใกซ้อนยักโกตังยักความตังซื้อให้น้องสาวว่าได้กาะจิตบมานี่จิตบมาหนี่เซ้นโซนเจอได้ืจอน้าสกุลตัวเองยักโกท้าแยย่ายมได้กะจิตบมาหนี่อะไรมานี่มาดูพี่น้องยักตื่นกาะอย่งเงี้ยเด้อกับตื่นเต้นน้อยกับตื่นเต้นน้อยพี่น้องซ้ายลุยซ้ายละซ้ายเหลาซ้ายกินพ่อครบสูตรติ่มงานนี่เขียวเหี้ยนะพี่น้องไก่ซ้อนลุยลุยเด้อพี่น้อง nói. Ý là oh, kẹp đèn đâu phải nọ. Nhăn ngùng gì đâu. Vẫn phải như <laughs> thế đá như thế Biết, biết mà. ซ้ำคำพี่น้องออกมาซ้ำคำสิเป็นปีใหม่เลยพี่น้องอาจารยไหว้พระไหว้พระธาตุเนาะคนไ้ายพี่น้องคนร้ายเด้อินมาเด้อ <c oughs> ว่าแทวอุณหภูมิพี่น้องอ่ามีเครื่องว่าแทวอุณหภูมินะกระจอยใส่วัดมูนมีกรรมการหลอกเบิกจุ่มเจ้าอยู่เลยใหม่ คนแรกบวไคนติปั๊มหมายจ้าเด้อเขียนมงวดนะพี่น้องสองนี้เป็นสองพววต่อิท่านกี่เราเนาะเจยวม่้ปลาพี่น้องขาวัดไิสื้อดอกกม้เนะ่ เจอตาพีแล้บเือดอกไม้อาดอกไม้สีดอกไม้ก่อนนะพี่น้องจะเอดแล้วคิ้วเนี่ยอิ้คนไลยเดี๋ยวพี่น้องย่านงี้ยใหกัจะเขาก่อนขาหนงร้ามานี่มาดอกวาพี่บบอาดอกไม้ ก็ได้เหมอนกันเด้อเอาและวเจ้ามาบ่เจ้าให้กันนะดอกไม้เลยพี่น้องอ่ะแตดอกไม้ก็ได้พี่น้องไปวายจ่ายเงินเลยพี่น้องไปอืมสุกรสไลายมากับซุนซาดีน้ำบอนี้มากับเบุ้ยกูได้มา บ้ามาเบิ่์นกับมาแกะอ,อะไรน้อพี่น้องด้ยสีมาบา้าก็ได้เนะฮะไก่ซ้อนกับมาเดอ้อพอปกินหอดไก่ซ้อน FC ถามหาดูๆได้ไก่ซ้อนนี่ยอะไก่ซ้อนออกคลิปได้ด,ดูแน่ไปห้องเหยียดน,นะพี่น้องมื่อนีนน่ะพากเองเพลินแล้ววันนี้มาเห็ุบุญกับพอกับแม่พี่น้องมาไหวพ้พระไหว้พระธาตุพระธาตุโพนนี่เคยมากับแม่ นี่เนาะพี่น้องพอๆไปๆไปถ่ายก็พี่น้องนี่ผู้ใดามาบ้ากับมาแกะก็ได้เนาะพี่น้องหรือว่าผู้ใดแกก็ได้ยากมาบ้าอีกก็มาได้เนาะพี่น้องแค่นี้ตามความเสีอถึงนี่ปลาขาวันเช้าวันเช้าวันทีน่ะคนยังสิรลายคนนี้เนาะพี่น้องเพราะวันเป็นมือภักผิวภาักการก,ก็เจ้าเนย ร้ายนดีพี่น้องเป็นส่วนปีใหม่จะมั่หวานสิเอาเซ้าเ้าอย่าหายพอมันหลายเนาะโบมาไต่ถูกกันบ่เป็นมือกองเด้พี่น้องมือกองจได้เห็นร้ายเด้ยห็นะ้องว่าคนสุท้ายพี่มาไต่ถูกยู่พีไต่กันเลย ปูเปตัวผลจะได้นด่กก็มีด้วยกันนี่นี่เออ่ะใต้ถูกพี่เนาะพี่เนาข้างนี้ามหาแม่นะใต้หายห้ามถุ่น แดดอยู่ได้แต่วันลมไปมาถ่ายหัวกระทายน้องพี่น้องม,มีกล่องก็จะลงมาก่อนถ้าจะขึ้นไปไปเนาะไปฮขคืนหน้าน่ะไปพี่น้องพี่านะมาปดเกิบค่ะนี่น้งพี่น้อง จะไหวนี่มาไหวสิมมติเห็นมือกองเรื่องพี่หน้องบางตอนเป็นมือกองเอ,องพี่หน้องเอออานั่งนั่งลงนั่งลงหน่อยกาบกาบลงกาบนั่งสามเถอ,อ,อ่อ๋ออีก่นนังเออเยมะอพาะมาเนี้อ่ะ ข้อพอนข้อพอนได้ขอพอนเล่นรวยขอพอนให้เล่อยๆพี่น้องข้อพอนให้เล่อยๆเก่งเก่งกวะนี่ข้อพอนยังเกงเจยงให้ได้เพาให้สุขภาพพ่อแม่แข็งแรงทั้งรลุมทั้งตัวเองพ่อนี่ฝหัน่าไม่เน่าขอพี่น้องขอพอนได้ทางได้ทางมือกล่องสิขอพอนน้ำรังชิวาน้ำรังเด้อเพราะว่าส่วนนี้กูมีพอนอยากเป็นมือกล่อง เดี๋ยวจับกัญญางไปนิบใสในเดย์ป้าขางนี่ก <risque swoją. S 1> ็ได้พี่ยางไปนิบเห็นอ่ะพี่น้องเดื่อยป้าไวเลื่อยไปเนาะจัดเดดเอาไว้ดูเย้เอาไว้บ้างพี่น้อง น้พี่น้องตอนนี้กับว้าเรียบร้อยน้ำซุนแสแลกเลยว้ามาบนาบน้ำซุนแสลกมาว่ายนาะพี่น้องเ<ะ>ดินๆดนมาเถธอและผมมันไก่เนาะพี่น้องปะ่ะพี่น้องมาเบิง่งนแคลมเมน้องป่าน้อพี่น้องแบบเกือบบอกเกือบป่าป<ะ>อีกของใหญ่น้อพี่น้อง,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 องด้วยสิเสียงซี่อาเสียงซี่เอาเบิ่งนบาโบเสียงซี่ด้อยเด็กกันที่เท่าใดกันที่สาม,สาม ันที่สามงงด้วยพี่น้องกําลังงงด้วยพี่น้องเพราะว่าครั้งแรก่ของหนองสาวไก่ซ้อนมาวัดประธาดโพนพี่น้องไม่ใช่ผู้ชอบได้เลยทำแกกันที่สามมาอย่างนี้เลยเด้ยแล้วพี่น้องชิบะท้องเธอได้ปะบ่มีหัวอาหารเมบ่าเปล่า เอาไปอ่ะเลือดฮะปลาปากได้นน่นะมห็นบอกปลาปากวะทงสหานาะพี่น้องสหาพันกิบอ่าปล่อยปลาข้าวหารป่าว้ามีเนาะข้างหนก็จะคล้ายๆข้าวหารเบิดเอาปล่อยปลาเอาก็ได้ หาห้ามเบิร์ตพี่น้องเมือ่อไหร่ห้าจังเกือบมออีน้องพี่น้องว่าสิ็จเกือบปะปะปะนี่น้องนีน่ก็มีร้ายนะพ้อยบางกับป่อยอ่าววิวนี่ไ่นวิวดีที่สุดพี่น้องอยู่นี่นะดีก็โมอากาศดีอีกแถวนี่นะแถวแก้มน้ำพี่น้องเบิรงบรรยากาศลมเย็ยนดี้ะพี่น้องพี่น้องเบิรงวิว อาหารไก่ซ้อนปล่อยป่าอยากปล่อยอยากปล่อยพี่น้องพี่น้องปีใหม่ปล่อยปลาน้ำเดียวกันจับน้ำเดียวกันนะพี่น้องพี่น้องพี่น้อปนพี่น้องโอ้พี่น้องเห็นแต่เชิงนะคเป็นมตอง่ังเกิไปใหญ่เลยนะมีเตามีคมนะพี่น้องแต่ว ซื้อว่าซื้อว่าหารมาเกลกเจ้าือมันกำลังเดินทางเก็เจ้าเกลือลิืวอยๆหัวหารมีนาะากินเราก็ี่นน่องเบิรงลดลมบรรยากาศดีไก่ซ้อนนี่นี่นี่เบิ่งวิวจากปล่อยปลาแล้วพี่น้องกามา ผู้แค้นน้อผู้ท้าวผู้แก่ผู้แค้นเอซีถามมาว่าไผผู้แค้นนี่ก็ยังผู้แค้นหามโชคพี่น้องให้ผู้ท้าผู้ให้ฮายจักโลกไผสมหวังปรารถนาสิ่งที่เฮาขอเพิ่นให้แบบผู้าให้พรเฮาล่ะพี่น้องผูแคนน่ะเพิ่นผูกครับควันขงเฮาให้พรเฮาแล้วเนาะพี่น้องทา พาผู้แก่กับยกแบบผู้เฒ่าให้พ่อนให้พ่อนเท่าเนาะพี่น้องให้สซยให้พ่อนเฮ่าไปหันปันญเดินทางมาปลอดไฟขอพ่อนนี้ขอให้นสมหวังนังใจปัทนาด้วยจมันหวยแล้วจมันหวยแล้วอ่ามอักซ้ำเพี่ยมอลตงพี่น้องลังจาก คุกแค้นครับพ่อเรียบร้อยแล้วกลับไปหาแนวกลิ่นนะพี่น้องอ้าพี่น้องนี่อ่ะกองถามันต้องเดินด้วยทาะข้าวเมื่ออีเด้อมาให้นางแบบนี้อีลาอีลาแก้มแดงอีลาแก้มแดงเฮ็ดแค่อีลาแก้มแดงพี่พี่ซื้อพี่พี่น้องยังเบิร์กเปิดปากได้สิกินแล้วใส่ฝาปิดปากได้กินบอได้ห้าม เอาไลยนี่อาอันนี้ก็เป็นมีกะทินะพี่น้องมีกะทิ<อ>แบบเซนเฟอร์เซนก๋วยเตี๋ยแวแหละพี่น้องก็จะไม่เห็นเป็นน้ำกะทิอย่างกับพ<อ>ี่น้องเฮ้ยเฮ้ยทางนี้เพ่ฮะเลยเด้อพี่น้องเด้เออันนี้ก็เป็นอันพริกอทอดนี่ะพี่น้องพร <ผม S 1> ิกของคนเพ่เป็นไม้หัวเนอะอันนี้กินสมโอ้ได้โบกินขาวเว้ยกับปี๋ลุยอย่างเดียวลุยน้องบะเฒ่าเลยนะเถื่อนึงสามสิบบาทเด้อพี่น้องอยู่างเนี้ยสามสิบบาทสามสิบบาท มือกองค่ะบัวพันธุ์เนี่ยมีแต่สแสแลบไก่ซ้อนกับอยากอู่เดินเป็นมือกองเด่นไว่าส้มเป็นมือกองเองตลอดพี่น้องครับเป็นคนไายเขาอย่างเดียวไอ้สุบินเป็นนั่งเอกพระเอกสองจำเหมือนี่อ่าลุยอืมลูกน้องบัทาเอาพี่น้อง FC บัวถาเอาเดิมบาหน่อยชาบัทาเห็นคอมเมนต์มาเลยเอาบอกไปเป็นเอาบอกไปออกซองแน่นนะอ่าข้องห้าวกระปุลแมวนะแมวนี่ด้วย อันนี้กับคนเนาะพี่น้องไมีลูกมีเต่าแน่บอกบ่มีลูกมีเต่านแดไหนเลยทมาดุซ่ามาจ้าได้มั้นาอีลาซ้านดวอแม่ไว้ได้สอคนเนี่ยแม่ก็พอได้บ่พี่น้พี่น้องกินมาพี่น้องยเด้อนี้เด้ซ้อนบกินไซ้อนเปมือกาะ

แม่กินบ่กินบ่กิน bò. อื้อ bò. กะโต เล่นเต้นสันตอนนี้นะกำลังโซเล่ไปวัดเพียงวัดอันหนึ่งจุ๊บจิบจุ๊ไปวัดเพียงวัดเพียงเกาะโซเล่วัดป่าอีญังจักยางนะพี่น้องเ่าเคยมาจักเถื่อเนอ่ะแต่ว่าเิบวอย่าไปเบิ่งก็เบิ่งกันนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งทางไปวัดแหละวัดป่าสมุนเดเนินวัดป่าเพียงเกาะ วัดอยิ่งชักยานะฮะนั่มฮะเบอร์คูณนั่มฮะพี่น้องพี่น้องฮ่าจอดรถไว้เน้องพี่น้องวัดนี้มีแม่ซีมาบัเนาะวัดวัดซีสเกตสวนตาลพี่น้องนี่วัดซีสเกตสวนตาลนี่เนาะพี่น้องเป็นวัดแบบ พี่น้องเป็นแบบวัดปลาเนี่ยแหละทางนี้ก็จะเป็นแบบมีปลาทางแต่ว่าเย็นได้พี่น้องแถวนี้อากาศดีกกไม้ใหญ่ละย่างคือคนนักขางนึงไงนะเห็นทางเย็นหรือว่าอันเจมค้าขางนึงเลยยางแบบนั้นเลยบ่นี่มีอันเมสซี่พี่น้องพี่น้องมาบัวซี่สี่พน้องพี่น้องทางนี้กะ อากาศดีแล้วพี่น้องเยน็ยนเย็นอากาศดีแล้วพี่น้องแถวนี้นะอากาศได้เย็นพี่น้องเลยหยามห่อนกันมันมีต้นไม้ลายมันจะสีลมเย็นดีกับพี่น้องนี่เป็นโบน้นี่ผาใหญ่แล้วพี่น้องขึ้นไปกราบไหว้นี่เนาะ mang còn để vun con hả kiện với cáo con để con đấy bảo phi nào phi nào hào năm con há mua nhà phi nào, à, <laughs> nhạc, nào? À. cả nó có Hãy subscribe cho kênh Ghiền อามาสม่มทางนี้เห็นได้เดี๋ยวพี่น้อง,องห้อยตีนแด้เก็เล็นห้อหยเยอะเนาะห้อยตีนกระบาหรือว่าห้อยถั่ากระบะปีนี้มีปีคานปีนี้มีบ่าเราห้อยตีนแล้วเนาะนี่กระจายใสม่มาวันนี้มาส้มเพื่อสิ่งนี้แล้วพี่น้องอยากมาเบิง้งมาขอพะอนอีก ท่าดีว่าสิมาแต่ประธานโพนอีกอย่างมันอยู่ไกลนะว่าสิพน่นเคยมาแต่นั้นก็เลยมามีมากอะนี่เห็นคนมาบวชซี่ล้านนะพี่น้องเห็นไหมสี่เพียงเพราะว่าวาัดแถวนี้ยเห็นห่มเย็นนะพี่น้องเย็นดีอากาศก,ดาก็ดีท่าไหนก็ได้ไปพี่น้องมัน กากวายข้อพรเรียบร้อยเดินทางกลับนี่นะพี่น้องพี่น้องตั้งากที่ว่ากากวายข้อพรเรียบร้อยนะพี่น้องกาเดินทางกลับคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าจะเดินเทือกสีแดงมาหน้าซุ้มเอคขวงมพอแม่ถาวรไปซ้อนเพราะว่าไปเหตุเวียดอยู่ต่างแข้งเนาะพี่น้องกะจะไปพัก พีฐานมาปีไม่นะพี่น้องแบบมาอยู่กับขอัวหรือว่าชิมาฉลองกับขอพวหรือว่ามาอยู่กับขอพวกรัผักมาพี่น้องพีฐานมากันเลยเที่โอากานมาพระธาตุโพน้พี่น้องกันเลยชิบวนกันเลยคือเทนวัดนี้ว่าเคยมาแต่ข้าวสมัยเป็นหนุ่มน้พี่น้องกันเลยมาแวะไหว้วัดวัดซีสเกตสวนตาหน้พี่นอ้องเชื่อฉันแลวก็เคยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะโอเคน้พี่น้องวันนี้สันลยกะสิได้จบคลิปแล้ว ไปพอกันหม่คลิปหน้าเนาะถามมากะอย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สไล็นคลิปต่อไปนี่เด้อบ๊ายบายสวัสดี